สั่งสินค้าจีนเรทถูกผ่าน VCANBUY ค่าขนส่งจีนไทยถูกมาก เริ่มต้นเพียง 30 บาทต่อกิโล ไม่มีขั้นต่ำ ชิ้นเดียวก็สั่งได้ สินค้าจัดส่งรวดเร็วทันใจเพียง 4-5 วันเท่านั้น สินค้าแฟชั่นราคาถูกส่งตรงจากโรงงานจีนมาถึงโกดังเรากันแล้วค่ะ สินค้าใหญ่มากมาดูกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นอะไร
อย่างตัวนี้ราคาถูกมาก สั่งมาขายได้กำไรเกินครึ่ง คัดตัวตึงสินค้าขายดีอินเทรนด์ยอดฮิตในตอนนี้เลย VCANBUY ของเรานำเข้าได้ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น กระเป๋ารองเท้า อุปกรณ์ของใช้ จนไปถึงของชิ้นใหญ่ๆ ยกกระสอบ ปิดตู้ล็อตใหญ่กันได้เลยค่ะ
สั่งง่ายๆกับ VCANBUY แค่วางลิงก์สินค้าจากจีน แล้วกดสั่งซื้อผ่าน VCANBUY ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน สั่งสินค้าจีนเรทถูกส่งไว มั่นใจได้สั่งเลยที่ VCANBUY เท่านั้น